สวัสดีค่ะ อาจารย์ประจำวิชา KMI Junior ดิฉันชื่อนางอุทิศเชิญสุขนำชัย เป็นนักศึกษาราชภัฏร้อยเอ็ดMOU บุรีรัมย์สาขาการศึกษาปฐมวัย วันนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่อง ทำปลาร้าบองหรือปลาแดกบองนะคะ ป้าสวัสดีค่ะ ป้าชื่อหยังคะ
ป้าชื่อสำราญจ้า
พอดีมื้อนี้หนูเป็นนักศึกษาราชภัฏร้อยเอ็ดที่มาสัมภาษณ์ ในเรื่องที่ป้าเฮ็ดปลาแดกบอง
จ้า
ปลาร้าบองมีเครื่องปรุงหยังแหน่คะ
ก็มีมะขามเปียกมีตะไคร้มีข่าผักกูดหอมกระเทียม
มะเขือ ค่ะ หอมกระเทียม
จ้าเครื่องปรุงมันจ้าก็มีพริกป่น
ค่ะ
จ้าก็มีปลาร้าสับ
ค่ะแล้วที่นี่หนูมานี่หนูก็ อยากรู้ว่าป้านี่เฮ็ดปลาร้าบองนี่มาโดนไปคะ
มาโดนค่ะ
อ๋อมาโดนแล้วบัดนี้
จ้า
เฮ็ดกินหรือเฮ็ดส่งขายคะ
ไปส่งค่ะ
อ๋อเฮ็ดส่ง
ส่งในตลาดบ้านเฮานี่
ส่งในตลาดแล้วบัดนี้ป้าเฮ็ดมื้อหนึงส่งเท่าไหร่คะ
อุ้ยหลายประมาณ30-40 โลขึ้นไปถ้าในตลาดแถวๆบ้านเฮาก็ต้องหลาย
อ๋อค่ะแล้ว ค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่งบ่คะ
จ้าแล้วแต่ลูกค้า
แล้วบัดทีนี้หนูอยากรู้ว่า
สั่ง
บ้านป้านี่อยู่บ้านหยังคะนี่บ้านลงเลื่อยอ๋อ
บ้านลุงเลื่อยจ้าหมู่เก้าจ้าตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อค่ะ แล้วบัดนี้หนูอยากรู้ว่าขั้นตอนเฮ็ดปลาร้านี่มี เฮ็ดเอาเฮ็ดจั่งใดก่อนคะ
ก็เฮาก็เตรียมเครื่องปรุงแบบนี้แหละจ้ะก็ต้องสับปลาร้าแล้วต้องเตรียมเคียงไว้แบบนี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮาทำเรียบร้อยไปแล้วก็คือเฮาก็ตำโขลกใส่กันเลยค่ะ
แล้วหนูอยากรู้ว่าปลาร้านี่ป้ามาจากไสคะนี่
ปลาร้านี่ก็ซื้อมาจากตลาดแน่ซื้อตามหมู่บ้านเฮาแน่จ้ะก็แล้วแต่เฮาจะหาได้
ค่ะ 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 แล้ว เครื่องปรุงนี่มีเรามีหยังอีกบ่คะนี่นอกจากพวกนี้แล้ว
ก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ แล้วหนูอยากให้ป้า สาธิตให้หนูเบิ่งแหน่ค่ะว่าเอาหยัง แหน่
ก็มีพริกป่นเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะตำให้หนูเห็นเลยค่ะ
พริกป่น
เอาพริกป่นค่ะเอาหยังใส่ก่อนคะนี่
จ้า จ้าพริกป่นนั่นแหละจ้ะ
เอาพริกป่นใส่ก่อน
จ้าพริกป่นไปก่อน
ค่ะเอาพริกป่นใส่เอาจักถุงคะนี่เอาถุงเดียวกันเนาะ
ถุงเดียวก่อนจ้า
เพราะว่าอัน
ปลาร้าเฮาหลายเฮาใส่หลาย
ค่ะ เอาพริกป่นก่อน เราตามด้วยปลาร้า
ตามด้วยปลาร้า จ้า
แล้วก็
แล้วก็มะขามเปียก
เกลือ
จ้า ถูกรสดีจ้า
แล้วก็โขลกสิคะ
จ้าแล้วก็โขลก
อืม
จ้ะแล้วก็ตามด้วย
ป้าแล้ว พวกหอมกระเทียมใส่ตอนไหนคะนี่
แล้วก็หั่น
อ๋อต้องหั่นก่อนใช่ไหมเดี๋ยวหนูซอยหั่นเนาะ
จ้า จ้า
หั่นชิ้นแบบไหนคะนี่
หั่นชิ้นบางๆจ้า
หั่นชิ้นบางๆเขาจะได้หั่นง่าย หั่นชิ้นบางๆ ใส่หลายบ่คะนี่
เขาก็ใส่ตามแบบตามปลาร้าเขามีเขาสับไว้มากไว้น้อยแค่ใดจ้าเขาก็กะเอาจ้า
อ๋อแล้วแต่ ปลาร้า
จ้าแล้วแต่ปลาร้า
เฮ็ดหั่น แบบใดก็ได้นะป้าเนาะ เดี๋ยวหนูใส่เองที่ได้ใส่ แล้วก็กระเทียม
จ้านี่จ้าพอจ้า
ใส่กระเทียมบ่คะ
จ้ากะทิของสีข้อ นี่จ้ะพอแล้วจ้ะ
พอแล้วเนาะ
จ้า
แล้วต้องใส่เครื่องปรุงพวกชูรสพวกหยังบ่คะนี่
จ้าชูรสต้องใส่ค่ะขาดบ่ได้
อันนี้บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ
จ้า เสร็จเลยได้จ้านี่
เอาป้าตัก พอเสร็จแล้ว
นะน่ากินบ่ สีสวย
น่ากินค่ะ น่ากินมากเลย
จ้า
ป้าแล้วพวกนี้ล่ะคะ พวกนี้เวลาป้า เฮ็ดเสร็จแล้ว ต้องบรรจุใส่อันนี้
จ้าต้องบรรจุใส่กล่อง
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
จ้าแล้วแต่ลูกค้าสั่งอันนี้ก็
อันนี้ ใส่ถุง
เราใส่ถุงนี้เราส่งตาม
ตาม
บ้านตามแถวบ้านเฮาจ้าอันนี้เฮาก็ส่งจ้าอันนี้เฮาก็ส่งในตลาด
ร้านค้าตามร้านค้าสิคะ อืม เราเราขายจั่งใดคะนี่ถ้าไปส่ง
แล้ว อันนี้ไปส่งเฮาก็ส่งฟรีจ้า
อ๋อที่
ถ้ามัดจังซี่ห้าเฮาก็ส่ง20
ผู้ค้าขาย อ๋ออันนี้ล่ะคะ
อันนี้เฮาก็ส่ง8 เขาก็ไปได้10 บาท
อ๋อเขาไปขาย อ๋อค่ะ
จ้าเขาก็ไปขาย10บาท
ค่ะ
จ้า อันนี้เฮาก็มัดอันนี้ใส่กันมันหาอันหาอัน20บาทเฮาส่งเขาสี่เขาก็ไปได้บาทหนึงเขาก็ไปขายอัน5บาท
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า
ก็สั่นหนูก็ขอขอบคุณคุณป้ามากนะคะขอขอบคุณมากค่ะที่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณป้า ให้หนูมาสัมภาษณ์เรื่องปลาร้าบอง
จ้ะ
อร่อยมากเลยค่ะอาจารย์อาจารย์จะเอาไปชิมไหมคะ หนูก็ขอจบการสัมภาษณ์ป้าแค่นี้ป้าขอขอบคุณค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ